อะไร เป็นไร เป็นไร ฮะ ถ้าคนโดยนอกไม่รู้เรื่องเนี่ยคงคิดว่าริทเดอะสตาร์ดังมากจริงนะฮะ ฟังจากเสียงกรี๊ดแล้วนะครับคนที่แก้วหูไม่ค่อยดีอาจจะแก้วหูแตกได้ นะฮะ ฮะ บอกหลายรอบแล้วว่าอย่าบอกรักบ่อย เพราะว่าผู้ชายคนนี้คิดจริงนะครับ ความรักเขาไม่ได้มาบอกกันเล่นๆบอกแล้วต้องรักจริงเข้าใจไหม เออเยี่ยมยอดมากจริงนะครับอ้าววันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับใครได้รับลายเซ็นลิศไปแล้วยกมือหน่อย เยี่ยมยอดนะครับวันนี้ลิศเซ็นไปเยอะมากจริงนะครับ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะครับถึงแม้ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดลายเซ็นลิศเนี่ยมันสามารถแบบช่วยเหลือคนได้ลิศก็ให้ลิศเซ็นเป็นล้านเป็นร้อยอันลิศก็เซ็นได้ นะฮะ นะ เนี่ยอีกนิดเดียวจะขายบ้านขายคอนโดทิ้งไปบริจาคกันเนี่ย เกินไป อย่ายุสิตอนนี้มันอยู่ต่อหน้าสาธารณชน นะฮะอ่าเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับก็จะมีแบบว่าช่วงของการประมูลของด้วยนะครับสำหรับใครที่ใจบุญนะครับนอกจากจะซื้อเสื้อซื้อกระเป๋าซื้อขนมในวันนี้แล้วนะครับยังสามารถร่วมกันประมูลของได้ด้วยเพราะว่าเงินที่เราเก็บจากท่านมาทุกบาทในวันนี้เนี่ยไม่ได้เอาไปไหนเลยไม่ได้เข้าเราเลยนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งนั้นทั้งนั้นนะฮะก็หวังว่าทุกคนคงอิ่มบุญกันเต็มที่นะครับเพราะว่ามองจากตรงนี้แล้วนะครับแสงออร่ามันสะท้อนมายังไงก็ไม่รู้นะฮะ ดูสดใสอิ่มบุญกันทั้งนั้นอ่ะนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับเราอะไรครับโอ้เงิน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 ขอบคุณครับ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 เป็นคนดีมากรู้จักบริจาคนะฮะ อะไร อ๋อ เป็นคนเป็นคนเข้าใจผิดนะ อ่ารับบุญรับบุญรับบุญเออนะฮะ ใครอยากยื่นเงินมาบริจาคเดี๋ยวนี้หยอดกล่องให้นะครับถือว่าเป็นการบริจาคร่วมกันข้างหลังรับมาเลยครับรับมาเลยขอบคุณครับถือว่าเป็นการบริจาคร่วมกันใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้เกิดชาติหน้ามาอาจจะได้เป็นเพื่อนร่วมห้องกับนี้ก็ได้ ฮะเออ ไม่ใช่เพื่อนร่วมห้องเรียนนะเพื่อนร่วมห้องนอน นะ นี่ อ่าบริจาคโอ้พูดอย่างนี้แล้วมากันใหญ่เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยขอให้ได้บุญเยอะๆขอให้ได้บุญเยอะๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า อ่าอ่ามาเลยมาได้เรื่อยๆมาได้เรื่อยๆนะครับโอ้ยขอให้น้ำไม่ท่วมบ้านเด้อ เอานี้เอาจริงๆนะตอนนี้มันกำลังแบบว่า ลุกลามมานะครับกำลังแบบว่า ทั่วประเทศเลยนะครับหลายๆคนพี่น้องเรากำลังลำบากเราต้องช่วยกันอย่างนี้แหละนะครับ ถามจริงในนี้มีบ้านใครน้ำท่วมไหมอ่ะถามจริงนะครับเป็นไงบ้างเดือดร้อนนะครับ เกิดการสูญเสียกันนะครับทั้งทรัพย์สินอะไรอย่างนี้นะฮะเราเนี่ยต้องมาช่วยเหลือกันอ่ะขอบคุณครับโอ้ได้เงินหลายบาทได้เงินหลายบาท นะฮะ เวลาขอพรอย่างนี้เวลาบริจาคเงิน ไม่ใช่บริจาคร้อยหนึ่งขอให้กลับมาร้อยล้านนะสาธุ นะครับสาธุขอให้ทุกคนได้กลับไปเยอะๆนะครับวันนี้นะครับเกิดชาติหน้าหรือชาตินี้ขอให้ไม่อดตายขอให้รวยๆรวยๆมีแต่เงินเข้ามานะครับอ่ะเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอบคุณครับน่ารักอ่ะ ขอบคุณครับอ่ะนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับเอาเป็นว่าเราไปฟังเพลงนี้กันเงินไม่หมดสักทีนะครับจะเข้าเพลงไม่ได้เข้าสักทีไม่เป็นไรเป็นการบริจาคเราเราเราร่วมร่วมรวบรวมน้ำใจได้อ่ะ โอเค วันหลังเวลาออกงานต้องใส่เสื้อคอเต่า กางเกงห้ามโหลด เป็นกลุ่มคนที่ หื่นมากจริงๆนะฮะ อ่ะไปเลยแล้วกันไปฟังเพลงนี้กันชอบก็จีบครับอ่า ใครร้องได้เต้นได้ตามสบายเลยอ่ะอ่ะ นะนะนี่นะนี่นะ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 นี่นะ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 โอ้โห นะนะนี่นะนี่นะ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 นี่นะนะนี่นะนี่นะโอ้เย่ บอกก็ได้แต่มองไม่รู้จังทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่มีตาไปกระทบคนดีผู้ชายที่อายผู้สงสารอยากรู้ใจจริงอายว่าเธอ คิดยังไง หากวัน ทักทายก่อ ได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three up ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันมีเก่งเรื่องนี้มีเก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะนะนี่นะนี่นะนะนี่นะนี่นะนะนี่นะนี่นะว้าวนะนะนี่นะนี่นะนะนี่นะนี่นะนะนี่นะนี่นะโอ้เย่ ชายสงกาคนนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่รู้ที่เป็นแต่รังรอ ช่วยเริ่มก่อนดีไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ไปร้องพร้อมกันชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันมีเก่งเรื่องนี้มีเก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน อ้าวขอเสียงคนใจบุญพร้อมกันรอบหนึ่งเลย One two three อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ เอ้ารอบสุดท้ายร้องให้รีบฟังหน่อยเร็ว ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ชูวับชูวับ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะ ยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ชูวับชูวับ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะนะนี่นะนี่นะนะนี่นะนี่นะนะนี่นะนี่นะโอ้ นะนะนี่นะนี่นะนะนี่นะนี่นะนะนี่นะนี่นะโอ้เย่ ขอบคุณครับ อ่า โอเค
ไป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 เลยครับ
อ่ะ
อ้าวไปไหน
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
โอ้โห
นะฮะวันนี้เดี๋ยวขอเชิญคุณดิวด้วยนะครับนะฮะ
นะฮะ ปรบมือให้ดิวหน่อย
พี่ดิว
ครับ
พี่ดิ
เร็ว
ไปยืนตรงกลางเลย
วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่มีไมค์
ฝน
อะไรครับจะทำอะไรฮะ
เอาไมค์
ฮะ
จะทำอะไรครับ
โอ้
อ๋อ
ย
อ๋อ
อ่า
อ๋อมีไมค์เพิ่มไหมมีไมค์เพิ่มไหม
เอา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 ไม้นี้ไปไปเอา
ครับ อ่ะ
อ้าว ตายดิครับ น้องลิศไม่มีไมค์เนี่ยโอ้โห
อ่ะ เราไม่คิดว่าจะมีการซื้อคะแนนกันวันนี้
ไม่
เออ
ก็เขาพูดมาเยอะเขาคงจะเหนื่อย
อ๋
ครับ
เออ
อ
อ่าให้เยอะ
ร้องเพลงร้องเพลงสองนาทีพูดแปดนาที เออ
แต่ว่าแต่ว่าลีลาการพูดของน้องเขานี่แพรวพราวมากแพรวพราวนะฮะ
เออ เออแพรวพราวมากแพรวพราวมาก
ทำไมครับแพรวพราวมากเวลารีบพูดไปรีบทำงี้ไปเหรอฮะ อ่า
ต้องอย่างนี้
ไม่ใช่
ต้องอย่างนี้
อ่า
ต้องอย่างนี้
ยอมยอมแพ้
อะไรพี่อะไร
พี่ดิว
วัน วันนี้รู้ว่าฝนตกทำไมไม่กางร่มใส่หมวกมาทำไม นะ อ่า
ฉันฉันไม่มีอะไรจะพูดกับแก
โอ้ตาย
อ่า โอ้ย
ฉันคิดไม่ออก
อ๋อนึกว่าสู้ไม่ได้ก็ตัดญาติอย่างเงี้ย
เออ
ฉันไม่สู้ด้วย
เอา
ฉันคิดไม่ออก
อ่ะ
ผมว่า
โอเค โอเค
ผมว่าเราลงกันไหมฮะ
เออ
เราลงกันเลยไหมฮะ
นะฮะปล่อยเขายิงมุกกันไปเลยก่อน
เราเราลงเลย
เอ้ยใจเย็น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 ครับพวกเรายังต้องการพวกคุณอยู่นะฮะ
อ่า ถ้า ถ้าถ้าอย่างนั้นพี่จะลงเนี่ย Song Network เป็นของพวกเรานะ
อ้าว
อ้าว
เออ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
อ่า
ไม่เป็นไรครับก็แบ่งกันทำมาหากินบ้างน้องก็ร้องเพลงไปพี่ก็ทำพิธีกรไป
โอเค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 
เนี่ยมันแบ่ง
เออ
โอเคครับ
กันทำงานจนมันแบ่งกันทำงานจนผมไม่ได้พูดแล้วเนี่ย
อ่า
นะฮะ
ประมูลของประมูลของ
เออเรามาช่วงประมูลของกันดีกว่านะครับ
อ่ะ
ของชิ้นแรกนะครับจะเป็นของคุณดิว
ครับ
คุณดิวครับเอาอะไรมาประมูลครับวันนี้ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยผมเอา